สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ พี่น้อง
พุ่นถั่วงอกกำลัง
เอาตีกำลังพัดตีไอ้ ลาได้ถุงแล้วพุ่นน่ะเต็มอาญาเลย ไอ้จับกล้องให้ลาแน่
สัมภาษณ์ไผ
ขอบคุณค่ะ
สิสัมภาษณ์ไผเอา
บ่สัมภาษณ์สิฮอ
ถุงน้อยแท้
ไม่ตี ใจคนอุ้ยเกรงใจเพิ่น
แม่นบ่
เกรงใจเพิ่นเดี๋ยวเปลี่ยนถุงให้ก่อนค่ะ
เออนั่นล่ะอัน เออนั่นล่ะ มันก็บ่แตกต่างกันปานใดแต่ว่ามันก็หลายกว่าเก่าอยู่
อุ้ย ใส่ถุงหน่อยกันเด้อ
เออ เดี๋ยวนะ ป่น ป่นปลาทู
ได้หลายอย่างหนังยาง
หนังยางอยู่ในกล่องหนึ่ง
ไม่ใช่
โอ้ยคือสิกินหลายแท้เขาน่ะ กินได้สามคนตัวน่ะ
เออแต่ว่าเพื่อซื่อๆว่าซั่น
เดี๋ยวให้ใส่ถุงกันได้ละ ลาบอุ้ย
เสียนั่น
ได้ลาบได้ก้อยแท้ละมื้อนี้
โอ้มื้อนี้ได้ลาบแล้วบัดนี้
ยังวะ
คือสิหมานอยู่คันว่า
มาอยู่เด้เนาะน้อยเนาะ
เออได้ลาบแล้ว
เออ จำไว้ คันผู้ใดบ่ทันได้กินกะพุ่นเด้อ
หาใบได้เมื่อวาน
อยู่ เต็นท์ใหญ่
หาใบได้เมื่อวานจังได๋
มองสกาวเดือนอยู่
โอ้บ่เมื่อวานน่ะ
ฮะ
หาใบได้เมื่อวานจังได๋200น่ะ
เอาติ เอาไปปูบ่ถือกอยู่
<laughs>
กินผักกินบ่กินผัก
เอา
โอ้ยกินข้าวก่อน กินผัก
พระอักเสบบ่ นี่ยังนี่ปลาปลาทู
เขาบ่ได้เอิ้นปลาทูเขาเอิ้นปลาทู
ปลาทู
เออ
บอกแห้งหลายคนสิว่า เนาะให้แต่เข้าเจ้าย่านเข้าเจ้าตื่นขึ้นมาเนาะ
ซี่โครงซี่โครง
กินหน่อยๆ
ซี่โครงหมู ต้มผักกาดซี่โครงหมู ต้มผักกาดซี่โครงหมู
ไม่ปวดเกินจริง
นั่นนะ ก็พอดีละ
ว่านี่แม่อ่าน คนไหน
อ๋อตัวนั้นมันใหญ่กว่าเก่าอีกบ่
เอาใส่ปาก
เออใส่ผัก
เอา อย่าเลี้ยวล่ะ อุ้ยแต่อยากอายคนเนาะยังนี้จังมาฮอวันนี้แหม่
เออ
อีหลี
บ่ทันได้กินอยู่เดี๋ยวรอก่อน
ถ้าได้กินอยู่ฮอก่อนมันสิเบิด
เอาหัวเปิดวะ
แค่นี้เดอยู่ในครัวนี้
ง่ายอย่าพูดว่าพี่หรอก
เนี่ยอยู่ในนี้พ่อ
ไปไปคุณเนี่ย
ไปเอามาพี่แหม่
โอเค
ครัวนี่จ้าว่าเป็นครัวคุณ
ผู้ใดว่าได้กินเขาคุณเด้อพี่น้องเก็บไว้
เปิดอาซาอยู่นั่นพ่อสิ
เป็นไง
คนน่ะลงเบิด
มองสกาวเดือนนั่งคนละ
คนบอกว่ามันอยู่ในนี้
เพราะงั้นมีทีมงานถ่ายอยู่บ่
เจ้าเนี่ยนะให้กินข้าวก็คอย
เออ
อยู่ในกล่อง
มาเลยกินกินหน่อย
ผัดถั่วงอกผัดถั่วงอกผัดถั่วงอกใส่หมู
พ่อแบกมันอยู่ในกล่องเอากล่องนั่นบัตรไปใส่
ถ้าบัตรออนอยู่ทั้งบ้านพุ่น
บัตรแข็งบัตรอ่อน
บัตรแข็งอยู่นี่บัตรแข็งอยู่
เป็นกล่องสีใส
ขึ้นไปเห็นเลยอยู่หน้าประตูเลย
ๆรางวัลอยู่ในครัว
อันนี้มันเป็นไอ้ต้มเส้นนี่เส้นอยู่นี่ เครื่องปรุงอยู่นี่ ต้มเส้นนะเพิ่นกินต้มเส้น คนเพิ่นบ่กินข้าวเพิ่นกินต้มเส้นนะ ต้มเส้นนี่
ไปใส่หมดแล้ว
คนละมุมก็ได้ดอกว่าจะเอาใกล้กัน น้าว่าจิตาเนาะอยู่คนละมุมก็ได้ดอกว่าจะเอาใกล้กันเนาะ
คือบ่บรรยายไปนำแหน่
นี่จะปากให้ปาก
ให้ภาพบรรยายเอาบ่
ข้าสว่ากับน้องพูดมีสอง
สภาพยากกว่านี้บ่ สภาพยากกว่านี้บ่ออกเลย
ไม่เห็นจ้ะ
งานดูถูกงานดูถูกมันจะได้ห้องไว้ไว้กูอะไร
ผู้ใดที่ลองขอชีวิตเอา
มีแม่แซ่บไม่เศร้ากันแล้วงานนี่ล่ะ
สมัครครับผู้
ก็ละเกรงใจเพื่อนเนาะ
มี background อยู่ข้างหลังพร้อมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเสือดำอยู่ข้างหลังพุ่น
ได้ยินมาพ่อจิตาเสือตัวเดียวผู้นั้นกับขอผู้นี้กับขอขอเริ่มบ่ให้ไปขอได้ใส่เองซะให้มันเร็วไป
ผู้นี้ผู้นึงเด็กหันมาแล้ว
ขอบคุณเนาะ
ไปละ
ไม่ยังงามกระดอกกระเดียว
พอใช่
มาเลย มอง
ใส่เอา ถุง
มีถุงใหญ่กว่านี้บ่แม่
อยากอายแล้วเด้
จะทันอายหอบ่ทันแล้วอยู่ หอบ่ทันแล้ว
แต่นี่ยังมาฝาก แม่สวัสดีค่ะ
เอาถาพัดถั่วงอกบ่
เฮ็ดขัวเฮ็ดขัว
ผัดถั่วงอกผัดถั่วงอก
ไม่หยังไม่หยังไม่
ผัดถั่วงอกผัดถั่วงอก
ฮะ
ถ้าผัดถั่วงอก
มาแล้วจ้าแม่ได้ถุงใหญ่หนึ่งแล้ว อยากได้อันนี้อีก
ยกยกเลย
นั่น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 
ถุงหน่อย
ถุงน้อยโพดเออพุ่นเอายนแต่ก้านล่ะจังแม่น มันซ้ำกันบ่น่ะ
ใหญ่กว่าไอ้
เออ
ตัวเทียละ
เออ กล่องคือชัดดีเถอะ
ไม่ได้ว่าเห็นแค่นี้ห้อยดีดี ห้อยดี ถ้าหล่อนๆแล้วทีเดียวพี่น้อง อร่อย
ว่าถ้าตักออกจากกระทะเนาะ นี่ไง
เดี๋ยว
ธนาพร
ฮะ ไม่ได้กินเขาอยู่ไปยังไงหัวตะหัว
บ่แม่นปกติมันต้องกินก่อนบ่แม่นตีจัง
มันต้องห่อก่อนเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
ต้องห่อก่อนมันสิเบิด
เออต้องห่อก่อนว่าซั่น
อ๋อ
เออกินแล้วพอแต่เรากินปุ๊บเราก็ไปเลย
บ่น่าเกลียด
เออเออ
แล้วของก็บ่ทันเบิดหัว เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
หิวเขาไปหาจานอะไรได้ละ ได้แล้ว
แต่ใหญ่ว่าซั่น
ให้ลูกให้แน่
พ่อไปนั่นพ่อไปนั่น
นี่พ่อแม่มีหยังอีก
เดี๋ยว น้ำมาไหม เอาน้ำมาไหม เฮีย
มันก็เห็นเบิดทุกอย่างทำไม
เอาสิบ่ ย้อนแสง
เอาสิทำไม
มาทางพี่หันหน้าไปทาง เอาไหนอีกเอาไหนอีก
แต่ว่าสูงกว่า โอ้ยแข่งกินแน่
จุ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 ก่อน จุจุก่อนพูด จุจุ
ใจได้อยู่
บ่ต้องเกรงใจ บ่ต้องเกรงใจ
เก่งใจมันแม่แม่โตเอาถุงมาอีกเอาถุงมาอีกนะเอาถุงใหญ่ๆนะแม่
เอาไปยังต้องเก่งใจเก่งใจ
แม่แม่มันบ่อิ่มเลยนี่มึงกินเบิดขึ้นเลยนี่แม่
ป้าแม่
ปาดแม่ปาดแม่ว่าซั่น
พี่น้องหลาย
ยิงว่าปาดแม่ว่าซั่น
แต่ลาไปงานมาแล้วมันหลายปานอยู่จังเทื่อ
โอ้ยคือบาดนี้
แม่แม่ตัวมันหัวขาดจะมีเด้
โอ้ยบ่
บ่
บ่มันตายแล้วมันบ่มีหัว
แต่ก่อนเห็นแต่แมวรักปลาทู
อันนี้อิหยัง
ตั้งแต่ไปงานมาแต่ออกงานมาบ่เคยเห็นผู้ใด
อันนี้แก้มรักปลาทู
แก้มรักปลาทู
บ่แก้มสกาวเดือน
ตำรวจเฮียนเฮากับบ่ว่าจังได๋เด้เพราะว่าผูกมิตรไปแล้วทั้งท้องขาวทั้งโดด
เฮ้ย บ่ต้องเกรงใจเราเอาอีกก็ได้
แม่เอาอีกก็ได้
เก่งใจเด้แม่แต่ว่าอย่าเอาหมอไปเด้อเอาใส่ถุงเอา
เอาหมอไปขึ้นมันไปหมอต้มไก่มันมาถาม
ลาบ่ได้เอากา
เจ้าละว่ามันมาถามหาหมอต้มไก่ หมอเพิ่น จาก
หมอสุรินทร์จ้ะ
เออ
น่าจะแม่กุ้งเก็บไว้ให้ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเอาไว้เต็นท์
เออเออ
ก็บ่ได้เอาเฮียนเฮียนคือกัน
ว่าจะเตือนเต่ามาหมอเด็กครับพะนะ เอา ว่ามันก็เอาไปบ้านน้องคู่เหรอตีสันดอก พอไปพอไป โอเค มา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อซินแบดด้วยนะคะ ว้ายนี่ละโอเค อุ้ยพี่น้องได้ตั้งบักหลายเพี่ย อืดผู้ใดหิวเขาวเต็นใหญ่น้ำสกาวเดือนเด้อพี่น้องนะคะ ไปหาสกาวเดือนเลยที่เดียวนะคะ พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าพอกันไหมคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ